เจ็ด อาหารที่ผู้ปวดหัวไมเกรนควรเลี่ยงค่ะ คนที่ปวดหัวไมเกรนเป็นประจำควรหลีกเลี่ยงอาหารเหล่านี้นะคะ อาหารประเภทแรกค่ะ ได้แก่แอลกอฮอล์ค่ะ แอลกอฮอล์จะทำให้ร่างกายของเราขาดน้ำและกระตุ้นอาการปวดหัวไมเกรนค่ะ สอง คาเฟอีนค่ะ ไม่ควรดื่มมากเกินไปนะคะ เพราะคาเฟอีนจะทำปฏิกิริยากับส่วนรับความรู้สึกของสมองที่เชื่อมโยงกับไมเกรนค่ะ เราจะปวดหัวมากขึ้น แต่สำหรับบางคนที่ปวดหัวแล้วทานกาแฟแล้วหายนะคะ นั่นอาจเป็นเพราะว่าอาการปวดหัวของคุณเป็นผลมาจากภาวะของการติดคาเฟอีนนั่นเองค่ะ อาหารประเภทที่สาม ได้แก่ชีสที่ผ่านการบ่มหมักเป็นเวลานานค่ะ ชีสเหล่านี้จะมีสารไทรามีน ซึ่งทำปฏิกิริยากับสารส่งผ่านประสาทในร่างกาย จนทำให้เกิดอาการปวดหัวไมเกรนค่ะ สี่ เนื้อแปรรูปค่ะ เนื้อแปรรูปได้แก่ไส้กรอกแฮมโบโลน่าหรืออื่นๆที่เราชอบรับประทานกัน นอกจากจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งแล้วนะคะ เนื้อแปรรูปเหล่านี้มีส่วนผสมของโซเดียมไนเตรตสูงค่ะ ซึ่งมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงเคมีในสมองนะคะ จนทำให้เกิดอาการปวดหัวได้ค่ะ และอาหารประเภทที่ห้า นั่นก็คือผงชูรสนั่นเองค่ะ ผงชูรสนอกจากจะเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคเบาหวานแล้ว ยังกระตุ้นอาการปวดหัวไมเกรนด้วยนะคะ ผงชูรสมักปนมากับอาหารสำเร็จรูปค่อนข้างสูงทีเดียวนะคะ ดังนั้นการลดการทานอาหารสำเร็จรูปประเภทอาหารแช่แข็ง อาหารกระป๋องหรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็จะลดอาการปวดหัวไมเกรนของเราได้ค่ะ หก ผลไม้รสเปรี้ยวค่ะ บางคนทานผลไม้รสเปรี้ยวแล้วรู้สึกสดชื่นรู้สึกดีขึ้น แต่สำหรับผู้ปวดหัวไมเกรนบางคนการทานผลไม้รสเปรี้ยวอาจจะกระตุ้นให้เกิดอาการปวดหัวมากยิ่งขึ้น ดังนั้นควรจะเลี่ยงหรือรับประทานให้น้อยลงค่ะ และอาหารประเภทสุดท้ายที่ควรเลี่ยงก็คือน้ำตาลเทียมหรือสารให้ความหวานแทนน้ำตาลนั่นเองค่ะ มักพบในขนมหรือน้ำอัดลมประเภทน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งสารให้ความหวานตรงนี้เนี่ยกระตุ้นอาการปวดหัวไมเกรนได้ดีทีเดียวควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ และนี่ก็คือ เจ็ด อาหารที่ผู้ปวดหัวไมเกรนควรเลี่ยงนะคะ ถ้าเราไม่อยากมีไมเกรนเป็นโรคประจำตัวค่ะ อยากเห็นทุกคนสุขภาพดีอ่อนวัยห่างไกลโรคไปด้วยกันนะคะ KruMai YoungFit ค่ะ